ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าจอยนะคะ น้าจอยฝันน้าเทพมาหานะคะน้าเทพพาน้าจอยไปเบิ่งเลขนะคะ เลขขึ้นทั้ง3ตัว2ตัวนะคะ จะเป็นตัวใด ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นี่มาหาน้าจอยอยู่หน้าเด้อพี่น้อง น้าจอยเจ้าคือ ฝัน ออกลาวแหม มื้อนั้นนนทิยามาสัมภาษณ์น้าจอยน้าจอยฝันว่าได้ไปอุ้มศพเนี่ยเนาะ
เออ
แล้วก็ ล้างมือล้างไปล้างมาเลขขึ้นอยู่มือเนาะ
ค่ะ
มัน46หรือ64ก็น้าจอย
46ค่ะ
เนาะ มันไปออกลาวมื้อนั้นฝันมันบ่ออกมันมาออกลาวมื้อถ้าจำบ่ผิดมันเป็นวัน ศุกร์ มันออกข้างล่าง64ข้างบนออก446พี่น้องเอ้ยน้าจอยเจ้าได้ซื้อลาวบ่
บ่ อืม
<laughs> เสียดายให้ FC ตามอยู่ท่านเดียวนะคะ แม่กองแก้วฝากมาให้น้าจอย300 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะพอได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟพอจะได้มีกำลังใจฝัน มื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันอีกแล้ว
ฝันอยู่ค่ะ
เอ้อเดี๋ยวถามก่อนจานแท่นไปไส
จะแทนเขาในบ้านนำพ่อเพิ่นแล้ว
อืม
อันถ้าวันอาทิตย์นี่เลาติดพ่อเลาตั่ว
เพราะว่า พอบ้านเจ้าจะมีเวลาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
แม่น
วันธรรมดาบ่ว่างเนาะ บ่ได้มา เฟียข้างแม่เลย
บ่ได้มาเฟียข้างมื้อนี้
แล้วน้องคาดเด้น้องคาดหายดียัง
หายแล้วครับ
หายแล้วบ่ทันฝันแม่นบ่ลูก
ครับ
มี FC อยู่เด้โทรมาคอมเมนต์มาว่าตามแนวทางของน้องคาดให้หน่อยแนวทางของน้องคาดชอบไปลาวพะนะ <laughs> เพิ่นอยากให้ตามให้น้องคาดบ่ฝันเด้อค่ะ FC สรุปว่าฝันแต่น้าจอยบ่
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันนั่นฝันคือได้ไปอัน ไปป่านี่ล่ะ
จ้า
อันฝันว่าอันตาเทพนี่มาชวนไปป่า
น้าเทพบ่ทันไปเกิดแม่นบ่
บ่ค่ะเพิ่นมาชวนไปป่าบัดนี้ไปป่าย่างไปซอดย่างไปทะลุนาเลยแหมย่างไปนำเส้นทาง เผลอแป๊บเดียวเอ้ามาฮอดนาแล้วตั่วนี้ตาเลยว่าจั่งซี้
อืม
มา อันมานี่สิพาไปเบิ่งของดีเลาว่า
จ้า หน้าตาเลาคือเรา บ่เละบ่หยังแม่นบ่ FC จะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเด้อค่ะเว้าท้าวความจักหน่อยน้าเทพเป็นน้าของน้าจอยเพิ่น ตกต้นไม้ตายนะคะ ตายได้พอ2 เดือนไปนั่นน่ะ
กำลังสิเข้า2 เดือน
จะเกือบ2 เดือนแล้วนะคะเพิ่นจะยังบ่ทันไปเกิดเนาะเพิ่นชวนไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งของดีเพิ่นว่า ไปฮอดไปเปิดในไปเปิดแบบในกระท่อมน้อยเพิ่นนอนอยู่นาเนาะ เพิ่นก็เปิดให้เบิ่ง มันขึ้นเลขแดงเลยเนาะป๊าดตา เจ้าพาข้อยอันนี้ติของดีเจ้าเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ป๊าดตาของดีเจ้ามาโพดแท้เลยว่าจั่งซี้แหละ
มันขึ้นเลข3ตัวหรือเลข2ตัวมันขึ้นอยู่ต้นไม้หรือต้น
มันขึ้นอยู่เรือนเพิ่นเลยหม้องนอนเพิ่นเลย
เพิ่นจะเฮ็ดห้องนอนอยู่นาแม่นบ่น้าเทพอืม
แม่น มันสิเป็นกระท่อมน้อยน้อยของเพิ่นน่ะ
อืม
อยู่นาบัดนี้เลยเปิดเบิ่ง ป๊าด เปิดมาพ้อของดีคักแท้ตาเทพเลยว่าจั่งซี้ อันมันขึ้นเลข 652
อืมคือบ่เป็นงวดว่างหั้น เนาะ
มันขึ้นเลข 652
อืม ตัวสีแดงได้บ่น้าจอย
แม่น
แล้วมันมีเลขสองตัวบ่
มีเลขสองตัวอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเลขสองตัวนี่บ่งามบ่งามดอก
ตัวใดบ่งาม
41บ่งาม ว่าโอ้ตาเทพเจ้าคือเปิด
คันจะว่าเลขบ่งามมันมักออกเด้อเนาะ
แม่น
เผื่อมันไปลาวเด้
<laughs> เลขบ่งามอีหลีแต่ว่าหั้นเลขก็ยังว่าเลขบ่งามยังว่า46ยังว่า
เนาะออกลาวเด้อ
ยังว่าเลขบ่งามอีหลียังว่า
เลขขึ้นอยู่ที่นอนเพิ่นโตใหญ่ๆ อิหยังก็652บ่
แม่น
652ข้างล่างมีข้างล่างพร้อม41
แม่นค่ะ
อืม ตัวใดจะว่าบ่งามเลขอยู่ในนี้
เล
41 นี่
ข 41นี่บ่งามคักหยังวะ ถ้าว่า เราได้เถียงกันกับเลาเดะโอ๊ยเลขบ่งามแต่41อื้อบ่งามก็เอาโลดน่าบ่งามก็เอาโลดเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะบ่งามแหม เอาแหมเอาแหมเอาแหม
อื ม
เลาว่า เอาแหมเลาว่า
อืม เจ้าจำได้คักปานนั้นบ่น้าจอย
แม่นคันไปจับกับบัดนี้เลาเลย ซุกมือไปเอาเลข อัน41ไว้ อันตาเทพข้อยบ่มักแหมข้อยบ่เอาข้อยบ่เอาเอาเอาเพิ่นว่าเอาเถอะแหมเอาเถอะแหมเพิ่นว่าจั่งซี้เลย
อืม
ก็เลยโอ้บ่อยากได้แท้41 41มึงบ่เอามึงก็ต้องเอาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่า41นี่มึงก็ต้องเอาเพิ่นว่า
เลาเน้นอยู่41บ่
เออ
อัน652เลาบ่ได้เน้นบ่น้าจอย
แม่น
อืม
เลาสูดไปใส่แต่อัน41นี่ล่ะ โอ๊ยเลยว่า บ่อยากได้มันบ่งามบ่อยากได้มันเอาเอาเอาเลามีแต่ว่าเอาอย่างเดียวเลย
อืม
แล้ว
อายุน้าเทพถ้าจำบ่ผิด47ปีเด้อเนาะ
แม่น
เขียนอายุจักหน่อยเด้อค่ะ อายุน้าเทพ47ปี FC มีคนใหม่คนเก่าย้านเพิ่นมาคอมเมนต์ถามว่าอายุน้าเทพจักปีตอนที่เลาตกต้นไม้ตายตายได้ประมาณ2เดือนนะคะ อายุ บ่รู้ว่ามันสิไปไทยไปลาวเนาะ
นั่น เว้ามาปึ๊บไอ้หัวแหลมก็มาปั๊บ
เป็น ไป <laughs> น้องแทน <laughs> โอ้ย แนวทางของน้าจอยน้าจอยฝันคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2เด้อค่ะ คลิปนั่นเพิ่นฝัน64ตัวเดียวออกแล้วแล้วพี่น้องงวดนี้ฝันว่าน้าเทพที่ตายแล้วพาไปเอาเลขอยู่ที่นอนนะคะอยู่ห้องนอนเพิ่นนะคะอยู่หน้านะคะเพิ่นทำห้องนอนอยู่หน้า เป็นเลข652กับ41นะคะเพิ่นก็เน้นอยู่41เพิ่นบอกว่าบ่เอาก็ต้องเอานะคะบ่มักก็ต้องเอานะคะอายุน้าเทพ47ปีนะคะตอนที่เพิ่นตายนะคะ ตอนที่เพิ่นตกต้นไม้ตายอายุ47ปี เลข652นี่เฮาตัดให้แล้วเป็น65 62 52นะคะเลขหน้าจอยนี่มันชอบมีปัญหาถ้านนทิยาบ่ตัด มันชอบออกแล้ว FC ก็บ่ได้ตามนะคะเฮาต้องตัดให้
พ่อเฮียน
65 62 52อาจารย์แทน
เออพอเฮียนนอน
สิออกตัวใดเลขมาสี่ให้แน่นี่ คือสี่ไว้แท้ตั้งกล้องกับบ่ทัน
ชี้ไหนตัวนั้น
สีใหม่สีใหม่41ที่แรก447บัดนี้441ออกแท้บ่ ออกแท้ได้ใช้ย่อบ่ คือเว้าคอยแต่ <laughs> ได้ใช้ย่ออยู่
จะโยไหม
แล้ว
ออกแล้ว
อาจารย์แท่นไปไสมา
มันแบบพิน
อยู่กับพ่อป๋อง
วันนี้เป็นคนไทยพูดไทยด้วย เอ้ยเนาะ เพิ่นทำงานเนาะเพิ่นบ่มีเวลาหยุดก็ได้หยุดวันอาทิตย์ก็จั่งมีเวลาให้ครอบครัว
ว่าเราถือกันกับพญเทพดิไอ้น้อยนี่
บ่
แม่น
ในฝันเจ้าไปกับน้าเทพสองคนน้องแทนได้ไปนำบ่
บ่ เราบ่ค่อยมายุ่งกับหลานดอก
เจ้าได้เว้าหาเพิ่นอยู่บ่เพิ่นจั่งมาเข้าฝันน่ะจอย
ฮึ มีแต่ไปนาไปนาแล้วก็ไปเบิ่งป่าอ้อยป่ามันส่ำนั้นล่ะกลับคืนมาก็มาฝันเลย
บ่ได้เว้าหา
แม่นบ่ได้เว้าหาแบบว่า
เป็นอย่างเนี่ย
มีแต่ไปเสียหญ้าอ้อยหญ้ามัน แล้วก็เห็นเตียงเพิ่นนอนอยู่ หัวไร่เนาะเพิ่นก็นอนอยู่ใต้อั่นต้นไม้ โอ้ย ก็เลยว่า
แนวทางของน้าเทพบางครั้งมันก็ออกลาวเนาะเพิ่นเคยให้เจ้าอยู่มันออกลาว3ตัว
แม่น
ไม่เห็นใจอ่ะ
ตรงๆเลย บางครั้งมันก็ไปไทยบางครั้งก็ไปลาวพี่น้องลองเด้อค่ะลองเบิ่งบางครั้งมันก็ไปลาวหาได้ค่ากับข้าวเนาะน้าจอยเนาะ
ค่ะ
นะคะเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะไปไทยหรือไปลาวนะคะทายให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้าจอยเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกักไว้เพิ่นก็จะปล่อย FC ก็อย่าว่าเลขหลายโตเด้อค่ะถ้าเฮาบ่เว้าหมดทุก ฝันอีหยังบ่เว้าเบิดเนาะก็สิว่าเลขออกแล้วมาเว้าเนาะ
ค่ะ
FC ก็ว่าฝันอะไรก็บอกเลยไม่ต้องกักไว้เดี๋ยวก็จะเลือกเอาเองอะนะคะ
เออ
คือเฮ็ดจั่งซั้น เพิ่นอยากให้แกะให้เอาน้องพาไปเอามีดมาปาดให้น้องเนี่ย ผมว่ามีมีด นะคะ สรุปว่าน้าจอยฝันนะคะฝันว่าน้าเทพนะคะน้าเทพตายแล้วพาไม่เอาเลขนะคะ ไปเอาเลขอยู่ที่นอนนะคะ เลขขึ้นอยู่ที่นอน652กับ41ตัวสีแดงเล่นบ่น้าจอย
แม่นค่ะ
เพิ่นเน้น41มันวะ
แม่น
อายุน้าเทพตอนที่เพิ่นตกต้นไม้ตายอายุ47ปีนะคะเฮาก็ตัดให้แล้ว652 65 62 52นะคะ
พาไปเอามีดมาให้น้องหน่อย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มา โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย